หนังหมูกรอบเห็นไหม หนังระเบิดปะ นี่ เป็ดไม่เหนียวคือแต่ทุกวัน
เหลือ 2กล่องสุดท้าย
ดู ไส้เต็มอยู่นะเห็นไหม
ครีมไม่หวานมาก รู้สึกว่ามันละมุน
สวัสดีครับ Eat Around with Bryan นะครับ วันนี้เนี่ยมันมีเหตุก็คือว่าเพื่อนสาวนางหนึ่งที่ได้รางวัลจากเพจของเราไปเนาะก็เลยนัดรับส่งของรางวัลกันทีเนี้ยใครจะส่งของรางวัลอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ก็อ่ะ หาอะไรกินไหมอ่ะก็เลยออกกองดีกว่า วันนี้เราอยู่แถวพุทธมณฑลฮะ มันมีร้านหนึ่งที่แบบว่าคนแถวเนี้ยพุทธมณฑลสาย 3ก็บอกว่าร้านนี้เด็ดแล้วก็มีการแชร์โซเชียลเหมือนกันนั่นคือร้าน ลุงป้าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยพุทธมณฑลสาย 3ซึ่งอยากรู้เหมือนกันก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยของลุงป้าเนี่ยรสชาติเป็นยังไงอร่อยหรือไม่ที่สำคัญที่เนี่ยกากหมูจุกๆมากนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงเราจะมาดูกันนะครับ อ่ะได้เวลาชิมแล้วนะฮะเริ่มจากตัว น้ำซุปต้มยำก่อน เฮ้ยเปรี้ยวเหมือนจะนำแต่มันไม่ทันนำเว้ยความเผ็ดของพริกขั่วที่หอมๆอ่ะมันก็จะร้อนวุบขึ้นมา แล้วก็อมหวานนิดๆเนาะ ก๋วยเตี๋ยวก็ดีนะ นี่กากหมูจุกๆ กรอบคือแม้แช่น้ำต้มยำแล้วยังกรอบเลยจะได้วันนี้คนผัดกะเพราไม่สบายเราไม่ได้กินกะเพรากากหมู แต่ว่า เตี๋ยวสุโขทัยก็เลิศนะกากหมูชิ้นใหญ่ๆนี่นางสั่งเพิ่มมาด้วยนะฮะอ่ะ
คอลลาเจนวันนี้เขาเรียกขออนุญาตคุณหมอแล้วว่าวันนี้ขอทานคอลลาเจน
แบงค์อ่ะ
กรอบนอกนุ่มในแล้วพอเขาเรียกทานกับน้ำซุปของต้มยำอ่ะมันได้เลยอ่ะ
น้ำต้มยำ รสชาติเป็นไงบ้าง
เขาเรียกเปรี้ยวเผ็ดหวานคือครบความเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคือดีมากดีมากๆ
เอาจริงป้าเราว่าร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่กากหมูต้มยำพอดีมากเส้นเล็กกับเหนียวหนึบหมูเด้งลูกชิ้นอะไรก็คือดีโดยรวมคือดีเลยเว้ยสั่งแบบพิเศษ60 บาทธรรมดา50 ร้านแรกจัดกากหมูไปแล้วตรงพุทธมณฑลสาย 3 ขับมานิดเดียวประมาณ5 นาทีมาที่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาเนาะร้านนี้ชื่อร้านว่าร้านคุณเล็กข้าวหมูแดงหมูกรอบก๋วยจั๊บจุดเด่นของเขาคือหมูกรอบหนังระเบิดหนังหมูกรอบเห็นไหม หนังระเบิดปะ สุดสั่งพิเศษไปเลยจ้ะไหนๆก็มาแล้วก็คือไข่หนึ่งลูกแล้วก็หมูกรอบจุกๆต้องบอกก่อนว่าร้านเขาเป็นร้านขนาดเล็กๆเนาะมาปุ๊บต้องรอคิวนิดนึงต้องใจเย็นๆเนาะที่นี่น่ารักบริการดีพูดจาสุภาพนี่หนังระเบิดนะฮะที่ให้มา หนังระเบิดกรอบเบามากหมูกรอบกับน้ำมันบ้าง นี่หนึ่งคำ เป็นหมูกรอบที่เนื้อมันอย่างชัดเจนเนาะ แต่ว่าหนังคือกรุบมาแล้วน้ำราดไม่หวานเกินไปนะไข่ต้มสุกธรรมดาแต่ว่า หมูกรอบหั่นหนาเนื้อเยอะกว่ามันด้วย เนื้อเน้นๆแล้วก็หนังอ่ะกรอบฟูมากฟูแบบเหมือนกากหมูเลยอ่ะ
ชอบมากเพราะว่าเนื้อหมูอะอย่างที่ไบรอันบอกไปก็คือเนื้อหนากินแล้วมันแบบเต็มคำแล้วก็เขาเรียกมันมีทั้งมีมันแล้วก็เป็นเนื้อธรรมดาที่มันแทรกกันไม่ได้แบบเนื้อแบบแห้งๆอ่ะมันก็เลยกินแล้ว enjoy ชอบมากเหมือนกัน
หนังกรอบฟูเบามาก
ใช่ใช่ใช่
เลิศเลิศเลิศ
หมด
เธอฉันกับแบงค์ทำท่าจะอิ่มจากร้านที่แล้วอยู่ฉันบอกแบงค์แบงค์ เรามาพุทธมณฑลสาย 2ไหมแบงค์บอกมีอะไรหรอมีเป็ดย่างมิชลินอ่ะแบงค์คือพยักหน้าเร็วมาก ไหนบอกอิ่มแล้วไงตอนนี้ที่ร้านนี้ครับฉ่อยเป็ดย่างพุทธมณฑลสาย 2เป็นเป็ดย่างมิชลินบิบกูมองด้วยนะจ๊ะไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราสั่งกันไปคือบะหมี่หยกกับเป็ดย่างแต่สั่งแบบ quarter นะไม่ได้สั่งแบบครึ่งตัวเต็มตัวเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็ดย่างที่นี่จะเด็ดจริงหรือไม่จริงยังไง เป็ด quarter 150ถือว่าให้เยอะมากดูดิ อ่ะสั่งพร้อมหมี่หยกนะมาแบ่งกับแบงค์กิน เดี๋ยวมากินกันจ้าน้องพนักงานเสิร์ฟที่นี่น่ารักมากก็คือโดนพวกฉันแกล้งนางก็ยังหัวเราะสู้นางมีการเดินมาถามว่าน้ำราดเป็ดพอไหมฉันตอบว่าหนูดูสิลูกพี่จะขอดหมดแล้วนางก็ไปหยิบน้ำราดเป็ดมาให้ อีกเป็นถ้วยเลยเป็ดย่างและบะหมี่หยกนะฮะเป็ดย่างที่นี่เขาจะหั่นชิ้นแบบ ไม่หนานะชิ้นออกจะออกบางๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวกินพร้อมบะหมี่หยกและน้ำราดเป็นอย่างไรนะฮะนี่ มีหยกเส้นหนึบเป็ดไม่เหนียวคือแต่สู้ฟันแล้วก็ไม่เหม็นสาบด้วย รสชาติจะไม่ได้แบบจัดจ้านมากแต่ว่ากำลังดี
ชาติไม่จัดจ้านไปโดดไปทางใดทางหนึ่งกำลังเขาเรียก
ไม่เค็มไม่หวานนะ
กลมกล่อมใช่แล้วก็ตัวเป็ดเองเนี่ยไม่เหนียว คือ สู้ฟันอย่างที่บอกก็คือมีให้เราขบเคี้ยวแต่ไม่เหนียวต้องบอกว่าแล้วก็ผักสิ่งที่ชอบก็คือผัก รสชาติดีมาก ส่วนบะหมี่หยกเด็ด คือมานี่คือร้านที่3แล้วแต่ยังรู้สึกว่ายัง enjoy เพราะว่า ของเขาดีจริงๆ
คิดว่าร้านสุดท้ายหมดนี้นะเนาะ
ใช่
จากสาย3มาทวีวัฒนามาสาย2นี่อยู่ที่สาย1
โอเคซึ่งวันนี้เป็นวันเขาเรียก ขออนุญาตคุณหมอแล้ว
<laughs> ก็คือว่าร้านนี้อยู่ตรงแบบ แถวพุทธมณฑลสาย1ซึ่งเป็นร้านดังของคนแถวนี้ก็คือร้าน Madame Eclair นะครับซึ่งร้าน Madame Eclair เนี่ยต้องบอกก่อนว่าต้องจองไม่จองไม่ได้กิน
อืม
ตอนที่นัดกับแบงค์นะ10 โมงโทรปุ๊บเขาบอกว่าโทษนะคะ เหลือแค่2กล่องสุดท้ายแล้วค่ะ
อืม
ซึ่งที่ได้มาก็คือวานิลากาแฟแต่เขามีรสชาไทยช็อกโกแลตด้วย ตัวร้าน Madame Eclair เนี่ยมันอยู่ในบ้านแบบเนี่ยจะมีบรรยากาศเนี่ยเก่าๆเนาะแบบวินเทจวินเทจอารมณ์แบบไทยหนังปริศนา
ปริศนา <laughs> ขอเป็นหมิวลลิตา
เรา ก็ได้เราก็เลยคุยกับแบงค์ว่าเอ๊ะปริศนาเวอร์ชันไหนจ้าเวอร์ชันหมิวลลิตาหรือว่าเทย่าโรเจอร์นี่
หมิวลลิตาแน่
คือใครเกิดทันรุ่นไหนก็รู้เลยนะจ๊ะนี่เริ่มจากวานิลาแบงค์มาชิมด้วยกัน
ต้องบอกว่าแรงที่มากๆเพราะไบรอันจองตั้งแต่10 โมงอ่ะเหลือ 2กล่องสุดท้าย
อ่ะดู ไส้เต็มอยู่นะเห็นไหม
ครีมมี่
อ่ะแบงค์เอาไปหนึ่งลูก เดี๋ยวให้แบงค์ชิมว่าเป็นยังไง ไส้เย็น
ไม่หวานมาก รู้สึกว่ามันละมุน เข้าไปใน
texture สุดเรารู้ว่าหอมมันเข้มข้น
ใช่ คือถามว่าเปลือกก็ไม่ได้บางแต่ก็ไม่หนา
ไม่หนามากไม่หนามาก
เปลือกแต่ไฮไลท์คือเราว่าไส้ คือกลมกล่อมอ่ะไม่หวานแล้วก็รู้สึกละมุนละมุนลิ้น
เรารู้สึกว่าละมุนแต่ไม่ได้เบามีความหอมมันเข้มข้นคือหอมวานิลาแล้วก็มีความมันเข้มข้นแต่ไม่ได้แบบข้นจนเลี่ยน
อืม อืม ถูกต้อง
มาในไส้กาแฟเราเคยกินไส้ช็อกโกแลตกับไส้ชาไทยที่นี่แล้วก็ใช้ได้ตัวนี้หมดจะแบงค์อด
อืม
นี่ไส้กาแฟก็เต็มๆนะ มาชิมดูนี่เป็นคนไม่กินกาแฟแต่นี่คนกินกาแฟชิมดูจะรู้ว่าเป็นไง แบงค์ว่าคนกินกาแฟ
แล้วว่าคนไม่กินกาแฟก็ทานได้เพราะมันไม่ได้แบบเฮ้ยเข้ม คือมันยังมีความละมุนอยู่อ่ะไบรอัน
นี่คนกินกาแฟฉันคนไม่กินนะ
เออ
ถือเป็นกาแฟที่เข้ม
อ๋อโอเค
อารมณ์เหมือนกาแฟชงร้อนๆอะหอมติดขมนิดๆแล้วก็หอมกาแฟเลย
อืม อ่ะต่างกัน
เอาพูดตรงๆว่า คนไม่กินกาแฟก็รู้สึกว่า เราเป็นเข้มที่เรารับได้แต่ถ้าคนไม่กินกาแฟเลยอ่ะ
อืม
อาจจะชอบขนมกาแฟที่แบบละมุนละมุนกว่านี้แต่นี่คือแบบกินปุ๊บนะ
อืม
ไอ้กลิ่นกาแฟชงอ่ะกาแฟผงอ่ะชงอ่ะมันหอมไปทั้งปากแล้วมันขมนิดนึง
อืม อืมใช่ อืม
แต่เนี้ยมันก็จะดีแบบคนที่ไม่ชอบหวานมากไอ้ความขมนิดๆมันจะตัดเลี่ยน
อ่ะถูกต้องถูกต้อง เรารู้สึกว่า รู้สึกหวานจะหวานน้อยกว่ารสวานิลาใช่ไหมอืม
เพราะมันจะมีความตัดเลี่ยนแต่มันหอมมาก
อืมกับกาแฟก็ยังอร่อยอยู่
ซึ่งแบบ Madame Eclair นี่คือแบบถือว่าอร่อยเลยนะ
บรรยากาศดี
คือจริงๆร้านเขาไม่ให้กินในร้านแต่ถามว่าถ้าชิมบอกว่าให้มานั่งตรงนี้ก็เลยรับบทปริศนากับอนง <laughs> จำไม่ได้ว่าอนงรุ่นพี่หมิวเป็นใครจำไม่ได้
เออ
นะแต่ว่าก็แบบเนี้ยก็คือมี2รสคือช็อกโกแลตกับชาไทยที่เคยกินนะช็อกโกแลตเราว่าเขาก็แบบ ไม่ถึงกับเข้มมากแต่ว่าเข้มชัด
อืม
ชาไทยก็คือ ละมุนกำลังดี
อืม
เราว่ามาได้เว้ยที่นี่คืออร่อยจริงๆก่อนอื่นขอบคุณแบงค์ด้วยนะฮะมาเป็นดาราใหม่วันนี้ในการตะลุย่กินแบบว่าทวีวัฒนาพุทธมณฑลสาย3สาย2แล้วปิดที่สาย1
ใช ด้วยคอนเซปต์ที่บอกว่าขออนุญาตคุณหมอก่อนหนึ่งวัน
ก็คือวันนี้คือแบบไขมันเพียบเพียบจุกๆจนมาถึงน้ำตาล
<laughs> ใช่ เขาเรียกคอลลาเจนคอลลาเจนและน้ำตาลบำรุงร่างกายกันบ้างเนาะบำรุงสมอง อืม
ขอบคุณแบงค์มากที่แบบมาบังคับเธอวันนี้ก็ แบงค์ก็พูดว่า เมื่อไหร่ออกกองคือบังเอิญแบงค์อะนางว่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยชอบออกกองวันธรรมดาแต่วันเนี้ย
อ่า อืม
มีเหตุให้เอาของมาให้แบงค์ก็เลยแบบออกกองเลยก็แล้วกัน
เพราะว่าเป็นแฟนเพจ เพจของไบรอันอยู่แล้วเนาะอืม
ร้านทั้งหมดเนี้ยยกเว้นร้านเนี้ย3ร้านที่ผ่านมาเราไม่เคยกินก็สุ่มเสี่ยงว่าแบงค์จะชอบไหมวะ
กินได้หมดอร่อยทุกอย่างจริงๆประทับใจตั้งแต่ร้านแรกเลยเนาะก็คือพอไบรอัน
กากหมู
พอไบรอันบอกว่าให้ไปร้านกากหมู
กากหมู
ก็ไป search ไปดูเลยว่าเออมันน่ากินจริงๆแล้วคือรสชาติดีมาก
ระหว่างแบงค์พูดก็คือฉันก็คือไปลูกสี่แล้วแรงปะ
อ่าแล้วร้านที่สองร้านที่สามก็ยังประทับใจอยู่ก็ต้องบอกว่าแถวเนี้ยแถว สายสามพุทธมณฑลตรงเนี้ยสายสามสายสองสายเหนือมีร้านเด็ดๆเยอะมาก
พุทธมณฑล มีร้านอีกเยอะมากแต่วันนี้คือเหมือนคัดให้แบงค์แวะแบบทวีวัฒนา1ที่สาย3 1ร้านสาย2นะแล้วก็สาย1อีก1ร้าน
อืม
ก็ปิดท้ายด้วยของหวานเนาะ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับขอฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok นะครับ EP หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครฝากติดตามกันด้วยวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ